โอเค สวยมาอีก 1,440 บาทครับผมไหลอีกสวย มาอีก 1,200 ต้องไหลยาวๆเลยแหละเพื่อนจังหวะนี้ big win ไปดิครับ 2,360 บาทเลยนะทุกคนตอนนี้กำไรมาแล้ว 4,800 นะครับผม เรื่อยๆทุกคน มาแล้วจังหวะนี้วายขึ้นมาดอกนี้โดนไป420ทุกคน เอาอีกเพื่อนโอ้โหโอเคโอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านเลยนะผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง PSK นะทุกคน อ่ะวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ตัวเกมมาจองเวนะฮะ วันนี้เอาทุนมาที่ 5,037 บาทนะครับผม วันนี้มาลองเล่นอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันหลังจากที่เล่นไปก็ นานแล้วแหละนะทุกคนผมก็ไม่ได้กำไรนะจากเกมนี้ไอเชี่ยโคตรเกลือเลยวันนี้จะมาแก้มือลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยละกันนะฮะ มา ก่อนเลยนะครับผมขอปรับปิดก่อนละกันนะครับผม bet 50หรือ bet 30ดีวะ อ่ะ50ไปเลยกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะทุกคน มาเปิดหัวสวยๆวายขึ้นมาได้หรือเปล่าท่านผู้ชมไม่ต่อนะฮะ โอเคไม่เป็นไรเรื่อยๆครับผม วันนี้ก็ทุนมาหนาเตอะเหมือนเดิม เช็ดแค่ มายังไงเพื่อน เย้โห ไม่มีอะไรเลยวะ โคตรเงียบ มันจะปังหรือเปล่าวะเนี่ย ปัง โห โอเคสวยมาแล้ว20ยังไงไม่ไหลต่อนะฮะ แม่ง โดนไปแล้ว700กว่าบาท เช็ดเค เช็ดเคโคตรเงียบเลยทุกคนวายมาจังหวะนี้สวยมาอีก120ต่อหรือเปล่าเพื่อนสวย มาอีก120ครับทุกคนไหลไปอีกอีก100คูณ5ครับท่านผู้ชม ได้มาทั้งหมด300นะ300เท่าไหร่วะ มาอีกไหลอีกแล้วทุกคนคอมโบยังไง scatter โอเคสวยเข้า free spin เรียบร้อยนะฮะ สวยๆไปเลยทุกคน12 free spin นะครับผม มายังไงเพื่อน free spin จะเกลือหรือเปล่านะฮะ โอ้โหลิ้นกูพันกันทุกคนขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะที่พูดไม่ช้า มาดิทุกคน80 บาทครับผม จังหวะนี้ไหลมาอีก120 120ยังไงเพื่อนไม่ต่อนะฮะจบไปที่260 บาทนะทุกคนอ่ะสำหรับเพื่อนคนไหนที่สนใจอยากจะลองเล่นดูนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดทิ้งไว้ให้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะสมาชิกใหม่ก็ สำหรับสมาชิกใหม่ก็จะมีโปรโมชั่น29รับ100นะครับ100รับ200ไปเลยนะทุกคน มา โอเคยังไงเพื่อนดอกนี้วายขึ้นมาต่อหรือเปล่าเพื่อนโอ้โหจบไปแค่100บาทว่ะ ตอนนี้ก็ได้มา580บาทอยู่นะทุกคน เข้า free game bet 50นะเนี่ยทุกคน เย็ดเคทำไมมันได้น้อยอย่างงี้วะ มาสุดท้ายเลยเพื่อนหมุนนานยังวะ มา สวยยังได้อยู่ครับผม โอเคยังไหลครับคูณ4ไป200แล้วตอนนี้ โอ้โหจบไปที่210บาทนะสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมโอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โห free game จบไปที่610บาทครับอ่ะก็ยังดีที่ยังได้กำไรนะครับผม ยาวๆไปทุกคน bet 100เฮ้ย bet 100ก็พอเพื่อน bet 500แป๊บเดียวนี่ ปั่นเพลินๆนี่หมดเลยนะทุกคนถ้าไม่ได้เนี่ย มา ปึ๊บ ไม่ work ว่ะ ไม่ work ว่ะทุกคน โอเค เงียบเลยทุกคนจังหวะนี้ มาแล้วท่านผู้ชม800บาทครับผมดอกเดียว สวยๆ โอเคไม่300นะฮะ เอาไหลมาอีก600วายมา2ตัวยังไงเพื่อนโอเคสวยดอกนี้ 1,950 บาทครับท่านผู้ชม big win ไปดิ โอ้โห 2,580 นะทุกคน โอเคกำไรมาแล้วตอนนี้700กว่าบาทนะครับผมคุ้มๆมาแล้ว30ต่อหรือเปล่าเพื่อน ไม่ไหลต่อนะฮะ มาดอกนี้ scatter มา2ตัวแล้วเข้า free game อีกรอบหนึ่งครับผมใน bet 100 บาทนะฮะ มาดูกันว่ารอบนี้จะได้กำไรเยอะหรือเปล่านะครับผม ถ้าจบ free game นี้ได้กำไรผมก็จะพอเลยนะทุกคน ได้กำไรแล้วผมไม่อยากเล่นต่อเท่าไหร่นะกลัว มันเสียนะทุกคน ได้แล้วก็เลิกนะฮะ มาเปิดหัวถือว่าฟรีไปนะ วอลไปอีกครับผม สวยมาแล้ว60จังหวะนี้ โอเคจบไปที่60นะครับผม แม่งเงียบเลยวะ ยังไงเพื่อน มันจะเงียบไปไหนวะทุกคน โอเค สวยมาอีก 1,440 บาทครับผมไหลอีกสวย มาอีก 1,200 ต้องไหลยาวๆเลยแหละเพื่อนจังหวะนี้ big win ไปดิครับ 2,360 บาทเลยนะทุกคนตอนนี้กำไรมาแล้ว 4,800 นะครับผม เรื่อยๆทุกคน มาแล้วจังหวะนี้วายขึ้นมาดอกนี้โดนไป420ทุกคน เอาอีกเพื่อนโอ้โหโอเคจบไปที่520ครับผม ยังได้อยู่กำไรเท่าตัววันนี้ทุกคน มาดอกนี้ 1,280 ต่อหรือเปล่าเพื่อน โอเคจบไปที่ 1,320 7K บวกหนักอยู่นะรอบเนี้ย โอเคท่านผู้ชมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราได้มาทั้งหมดเท่าไหร่วะ 4,280 บาทนะครับผม ก็ถือว่าได้กำไรเท่าตัวเลยนะ 6,000 กว่าบาทเลยนะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้กัน คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกมอะไรก็ฝากกดติดตามด้วย แล้วก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน สวัสดีครับ